สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาทุกท่านกลับมาที่โครงการบ้านอุ่นใจอีกครั้งครับหลังจากรอบที่แล้วพาทุกท่านไปเยี่ยมชมกับตัวอย่างบ้านอุ่นใจแล้วก็ได้รับความสนใจจากท่านผู้ชมเป็นจำนวนมากครับวันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านกลับมาพบกับบ้านอุ่นใจอีกครั้งนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษสุดสวยครับที่จะมาให้ข้อมูลบ้านอุ่นใจกับทุกท่านได้รับชมกันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องพลอยครับโอ้ นี่น้องพลอยน้องพลอยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อ๋อสวัสดีค่ะ
น้องพลอยนะครับสวัสดีครับแนะนำตัวให้ทุกท่านได้รู้จักนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะก็ชื่อพลอยพิรินนะคะก็ถ้าจะมาที่นี่ก็จะมาเจอกับพลอยพลอยเป็น อ่าฝ่ายขายของที่นี่ค่ะแล้วก็เป็น marketing ด้วยค่ะ
น้องพลอยครับบ้านตัวอย่างที่บริเวณที่เรายืนอยู่เนี่ย
ค่ะ
ขนาดของตัวบ้านมีขนาดเท่าไหร่ครับ
ตัวบ้านนะคะของโครงการจะมีขนาดอยู่ที่ยี่สิบสามจุดห้าค่ะ
อ๋อ ยี่สิบสามจุดห้าซึ่งยังไม่รวมบริเวณรอบนอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ละหลังเนี่ยจะ
ใช่ไหมฮะ ครับ
ต่างกันในเรื่องของบริเวณบ้านค่ะแต่ว่าขนาดจะเป็นขนาดมาตรฐาน
อืม นะครับจุดที่เรายืนอยู่นี่เป็นจุดบริเวณหน้าบ้านใช่ไหมครับน้องพลอย
ใช่ค่ะเป็นจุด
ครับ
บริเวณหน้าบ้านของบ้านหลังที่หนึ่งค่ะซึ่งโครงการเราเนี่ยจะมีการตกแต่งที่หลายแบบมาก
อ่า ครับ อืมนี่คือเป็นบ้านตัวอย่างแบบแรก
จาก แบบแรกจาก interior ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับผมคือบริเวณหน้าก็เป็นประตูกระจกกรอบอลูมิเนียม่
กระจกใช
นะฮะ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมดูครับบริเวณด้านหน้านี่ถ้าท่านสังเกตนี่ก็จะเป็นกระจกเกือบทั้งหมดเลย นะครับถ้าถ้าผมเป็นลูกค้านี่ก็คือให้ความรู้สึกว่าโล่งโปร่งสบายนะครับสามารถมองทะลุบ้านตัวอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับก็คือออกแบบไว้ ให้วางดอกไม้
ใช่แต่ว่าบ้านหลังนี้ก็จะออกสำหรับผู้หญิงสไตล์สาวหวานหน่อยเนาะในสำหรับแบ้บแบบที่หนึ่งมันจะ
นะฮะ อ๋อโอ สำหรับ
มินิมอล
สาวๆมินิมอลสายหวานนี่
ใช่สายหวาน
ต้องมาดูตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับแต่
ต้องดูหลังนี้ใช่ค่ะ สำหรับห้องนั่งเล่นนะคะเราก็จะทำให้มันดูโล่งโปร่งสบายค่ะพี่อ๋องเพราะว่า
อืม
Purpose ของที่นี่เนี่ยเอาจริง
ครับ อืม
living room เนี่ยค่อนข้างสำคัญในจุดของกิจกรรมครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ อ่าเพราะว่าเป็นจุดที่คนจะมารวมกันเยอะใช่ไหมฮะ
เป็นจุด ใช่เป็นจุดไม่ว่าจะมานั่งดูทีวีรับประทานอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้
อื มครับ อืม
อย่างเช่นกระจกอะไรทุกอย่างก็คือสามารถเปิด
ครับ อ๋อ
ได้แบบเราไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาถูกต้องใช่ค่ะเผื่อจะรับลม
ครับ บานบานนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ เนี่ยครับ ท่านผู้ชมดูกระจกบานใหญ่นะฮะว่าเราเปิดรับลมได้เลย
ใช่
นี่ครับน้องพลอยครับสำหรับมุมนี้เป็นมุมอะไรครับเห็นมีเสาสัญญาณด้วย
จริงๆแล้วตามใจลูกค้าเลยค่ะแต่ว่าถ้าจะเป็นมุมทีวีหรือ
ฮะ ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะมากใช่เพราะว่าเราเซตไว้ให้แล้วสำหรับตัวการเดินไฟฟ้าก็จะเป็นของโต๊ะอาหาร
วางทีวีก็ได้ ครับ ก็จะเป็น อ๋อ จริงๆที่ที่ตรงกันข้ามนี่ก็คือทานอาหารไปดูทีวีก็ได้นะฮะ
เย็น ใช่ ค่ะ กลับมาเหนื่อยๆเนี่ยมานั่งรับประทานอาหารพักผ่อนชมข่าวติดตามข่าวสารบ้านเมือง
ครับ อืม ครับผม อืมถือว่า
ได้เลย
เอ่อใช้พื้นที่ได้คุ้มค่าเลยนะ
ใช่ค่ะใช้พื้นที่คุ้มค่า
<laughs> นะครับ ห้องเดียวแต่ว่าวางฟังก์ชันไว้หลายหลายตัวมากนะครับน้องพลอยช่วยอธิบายหน่อย
ใช่ ถูกต้องอย่างเช่น จริงๆแล้วบ้านเรามีความคล้ายๆคอนโดค่ะ
ครับ อืม
สำหรับผู้ที่เหมือน
ครับ
ครัวที่วางไมโครเวฟวางอะไรไม่ได้ทำอะไรหนักอะค่ะ
อ๋อ ก็คือทำเบาๆ
ใช่เบาๆมีไมโครเวฟมี
ลักษณะ อุ่นอาหารอะไรอย่างนี้นะฮะ
ถูกต้องเป็น cooking เบาๆเราทำไว้แล้ว
อืมโอ้ อ๋อนะฮะ
เราเนี่ยก็จะ
โอ้โห ถือว่า
รองรับการต่อเติมครัวไทยค่ะ
ครับ โอ
บ้ริเวณข้างหลังบ้านเราเนี่ยสามารถต่อเติมครัวไทยสำหรับแม่บ้าน
มองขาดจริงๆ ครับ อ่า
ที่ชอบ
รักการทำอาหาร
ใช่รับการทำอาหารมากแล้วก็ไม่
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา
ทอดหอมอร่อยในพริบตาโอเค
มาด้านหลังได้เลย
ใช่เลยปิ้งจะทำบาร์บีคิวจะอะไรโซนหลังบ้านเลยก็คือ
โอ้โห วันนี้
บ้านอุ่นใจคืออุ่นใจจริงๆจบเลยที่บ้าน
ครับ เที่ยวหน้านี่ เที่ยวหน้าน้องพลอยต้องมีหมูกระทะวางแล้วนะอีพีหน้านะโอ้ห้องนี้เป็นอะไรฮะ
ก็ถ้าเย็นนี้พี่อ๋องถ้าพี่อ๋องพูดว่า ต่อมาค่ะเมื่อกี้เราไปปาร์ตี้กันจากข้างนอกมาค่ะพี่อ๋อง
ครับ อ่า หมูกระทะ
เมาแล้ว
เมาแล้ว
ห้องน้ำอยู่ใกล้นิดเดียว
ครับ โอ
สะดวกมาก้เดินไม่ถึงห้าก้าวค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้มาก แล้วประตูห้องน้ำเป็นแบบสไลด์ด้วย
ห้อง สไลด์เลยไม่ต้องปิดไม่ต้องอะไรเดี๋ยวเปิดไม่ถูกก็คือเลื่อนเลยเป็น
ไม่ธรรมดา อ่า อ่า โอ้โหก็ถือว่า
แนวยาวห้องน้ำของเรา
ประหยัดพื้นที่ด้วย
ใช่
อ่า โอ้โห
อืมอันนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ใช่ค่ะ
นี่คือห้องนอนใหญ่ ครับตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่บริเวณห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้นะ
ใช่ค่ะเป็นห้องนอนใหญ่ห้องนอนหลักของบ้าน
ครับ อยากให้ทุกท่านได้ ได้ดูบริเวณนะฮะ สามารถวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้
ใช่
แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือ
เตียงหกฟุตนี่คือสบายใช่
วางเตียงหกฟุต ก็ยังมีพื้นที่เหลือ
ใช่
เดินเล่นอีกนะฮะ
ถูกต้อง
โอ้โห นอนสบายเลยนะฮะ
สองคนสามคนสี่คน
โอ้ย นะฮะ
นอนชมวิว นอกบ้านได้เลย
ตรงนู้นเนี่ย เวลา เอ่อ ถ้าเพื่อนๆนอนที่นี่นะฮะ ท่านผู้ชมนอนที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีกระจกบานใหญ่อีก
ใช่ค่ะใช่
นะฮะนะครับ นี่เรียกว่าใช้คำว่าตื่นมานี่วิวหลักล้านเลยนะ
ใช่ใช่
อยู่ที่ท่านจะจัดสวนด้านหลังแล้วเป็นยังไงนะฮะ
ถูกต้อง
เช้าเช้านี่ปลาหางนกยูงกระโดดขึ้นมา
เลิศเลยค่ะพี่อ๋องบ้านของเราเนี่ยจะเป็น
โอเค อืม
หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องอเนกประสงค์
อืม ครับ
แต่บ้านเราอ่ะก็รับจบนะถ้าสมมุติว่า
ครับ อ่า
อยู่กันตอนแรกสองคนก่อน
อ่า
เริ่มมีลูกแล้ว
มีสมาชิก
ขยับขยายได้ค่ะไม่ต้องย้ายไปไหนเลยเราสามารถเปลี่ยนห้องอเนกประสงค์เป็นห้องนอนได้ทันทีเลยค่ะ
อ๋อ อื ม ครับ
ไม่ว่าจะมาสมาชิกใหม่
เออ ครับ
ครอบครัวเราก็เลย
นี่ก็เป็น
พร้อมไม่ต้องย้ายไปไหนเลยค่ะพี่อ๋องจบเลยที่นี่
ครับ เป็นเตียงขนาด สามจุดห้าวางได้
สามจุดห้าใช่
สบายๆเลย
ใช่ค่ะถูกต้อง
ให้เด็กเล็กนอนนะฮะ
ใช่ห้อง
ผมชอบตรงนี้คือเพดาน
เพดานสูงมาก
นะ
โปร่ง
สูงในลักษณะที่ว่าวางเตียงสองชั้นนี่ก็น่าจะได้อยู่นะ
ได้ค่ะ
นะครับ
ในห้องก็สามารถที่จะวางตู้ได้
อืม อืม จัดฟังก์ชันได้ดีมากๆเลยนะครับ บ้านนี้ คือบ้านหลังนี้เนี่ย ทั้งโครงการบ้านอุ่นใจของเราเนี่ย ราคาเริ่มต้นที่ประมาณเท่าไหร่
เราเริ่มต้นเพียงล้านสองค่ะ
หนึ่งล้านสองแสนบาทโอ้โห
ใช่เพราะว่าถูกต้องเรา ต้องการที่อยากให้ทุกคนได้มีบ้านที่สวยในราคาที่แตะต้องได้ค่ะ
อ๋อ โอ้ถือว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทไม่แพงเลยนะฮะแต่ว่าไม่ไม่ยังเป็นบ้านที่ยังไม่ตกแต่งใช่ไหมครับยังไม่ตกแต่งก็คือบ้านเปล่ามีมีอะไรไม่ให้บ้างฮะมีแอร์
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเป็นบ้านเปล่าถูกต้อง คือมันจะมีโปรค่ะพี่อ๋องใช่มันเป็นโปรของปีหกห้าก็คือถ้าการซื้อบ้านเราก็จะแถมแอร์ค่ะแล้วก็ถ้าจดในภายในปีหกห้า
อ๋อ ครับ อ๋อ อ่าครับ
ก็จะมีจดจำนองฟรี
อ๋อจดฟรีด้วยจัดโปรพิเศษเลย
ใช่จากทางหกใช่เป็นโปรพิเศษ
โอ้ต้องรีบซื้อนะฮะจดโอนฟรี
<laughs> ใช่พลอยเองยังอยากได้เองเลยค่ะต้อง
อ๋อการบ้านล้านสอง
สนใจยังไง walk in มาได้เลยค่ะเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เปิดทุกวันตั้ง
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ
ได้เลย
ห้าร้อยห้าร้อยบาทต่อวันนะฮะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะครับ
ใช่ สามารถมาเชิญมาพลอยเชิญมาชมบ้านตัวอย่างนะคะแล้วก็มาคุยกันได้เลยแบบ
อืม อืม
ว่าเอ๊ะห้าร้อยบาทเนี่ยมันเป็นเจ้าของบ้านได้ยังไงหรอใช
ครับ เออน่าสนใจมากน่าส่นนะครับเออเงื่อนไขพิเศษดีๆแบบนี้เนี่ยคนละครึ่งหนึ่งแสนบาทเนี่ย
ค่ะ
ต้องจองภายในเมื่อไหร่ครับ
กุมภานี้เท่านั้นเลยค่ะ
กุมภานี้
ใช่เพราะว่าโปรแบบนี้คือเราปล่อยหลุดไม่ได้แล้วก็ปล่อยนานไม่ได้ค่ะพี่อ๋อง
อ๋อ อ๋อ โอ้ไม่ได้แต่ห้ามไปบอกใครนะฮะ
ใช่
ห้ามไปบอกใครเลยแล้วก็ห้ามบอกด้วยว่าห้ามมาจากพลอย
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันลดจัดหนักมาก
นะครับจริงๆเฟอร์นิเจอร์อีเกียเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องคุณภาพกับราคา
ถูกต้องแล้วก็เรื่องของดีไซน์ด้วย
อ่าคุณภาพดีไซน์ราคาของอีเกียเขา
ถูกต้อง
แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะ
คือถ้าไปซื้อเองเนี่ยท่านก็จะต้องซื้อในราคาเกือบ สองแสนบาท
ถูกต้อง
ขนอีกอะไรอีกแต่ถ้าจองพร้อมบ้านตัวอย่างนะฮะก็จากหนึ่งล้านสี่แสนบาทราคาเริ่มต้นนะบ้านล้านสอง
ใช่ จอง ใช่ค่ะ ประมาณ
เอ่อเฟอร์สองแสน
สองแสน
ก็ถ้าจองภายในเดือนเบาๆเดือนหนึ่งนะฮะเดือนนี้นะครับลดไปอีกแสนหนึ่งก็เท่ากับว่าราคาบ้านตกพร้อมตกแต่งเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาท
ใช่ ถูกต้อง
ก็ราคาก็จะขึ้นอยู่กับขนาดแต่ละบ้านนะครับขนาดแต่ละบ้านน้องพลอยพาไปทัวร์ชมแล้วก็บอกเงื่อนไขพิเศษดีๆอย่างนี้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้โหวันนี้อยากออกไปนี่อยากจะไปจองเองเลยนะ
แล้วก็โอนฟรีอีกถูกต้อง
โอนฟรีอีก ตายแล้วเท่ากับว่ามาถึงหนึ่งถ้าจะเอาเฟอร์ด้วยเริ่มต้นล้านแสนหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่เลย
ถูกถูกต้อง
โอ้โหแล้วมีวันละห้าร้อยก็เป็นเจ้าของบ้านสวยๆแบบนี้ได้แล้ว
คือต้องซื้อบ้านปีต้องซื้อเดือนนี้ปีนี้เท่านั้นแล้วล่ะค่ะ
เดือนนี้ปีนี้เท่านั้นคุ้มค่าจริงๆนะครับท่านผู้ชม
ใช่ หกห้ามันปีของเราแล้วค่ะ
นะฮะมีเงินเพียงวันละห้าร้อยบาท
ห้าร้อย สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้
นะครับสามารถเป็นเจ้าของบ้านพร้อมการตกแต่ง
ถูกต้อง
สวยๆแบบนี้นะฮะ
ถูกต้อง
เฟอร์นิเจอร์ดีๆจากอีเกียนะครับก็ฝากโครงการบ้านอุ่นใจไว้กับทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องพลอยมากนะครับที่พาเรามาทัวร์ชมนะครับแล้วก็ผมแล้วก็น้องพลอยต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ โอ้โห ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ